ก็มาพ่อหน้าบ้านนี่เอา <laughs> เออ น้ำมาบางเทื่อก็ต้องหยุดก่อนสินะครับ ใหญ่แล้วก็เบิ่งบ่าน้ำครับมาเรื่อยๆ อุ้ยนี่อุ้ยของแท้ก็มีบ้านนี่เอา มาอีกแล้ว <laughs> เอา นี่สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาอีกแล้วครับมื้อนี้ พาลงมายามมองอีกแล้วครับตอนแรกมื้อนี้ พ่อใหญ่แล้วกำลังนั่งเศร้าเมื่อยอยู่คุยกันอยู่จักหน่อยสิยามครับ ตอนนี้หัวหน้ามะลิเพิ่นกำลังยามเบิ่งก่อน น้ำก็ยังแห้งคือเก่าครับสังเกตครับเบิ่งเอาโลด <coughs> โอ้ย ยังหลายครับปลาย่อนยังหลายแห้ง ยังขึ้นมาเรื่อยๆครับ เพิ่นยามไปแล้ววางเว้นนี่แห้งถือหลายแห้งเพิ่นว่า จนกู่มองเลยเอาขึ้นมาปลดอยู่เหือนเลย ยามแล้วยามอีกครับรอบละ10กว่าโตอยู่แต่ละคน เบิ่งบรรยากาศ ตอนนี้หัวหน้ามะลิยามก่อนครับ เริ่มสิค่ำแล้ว โอ้ย โอ้น้ำนี่มาคักแถวบ้านนี่ มองผมสิออกไปยามเลยครับนี่จุดกลางเลยนี่ โอ้นั่นดึงขึ้นมาแล้วดึงขึ้นมาแล้ว เห็นแล้วตัวหนึ่งครับ สองแต้มครับ หัวหน้ามะลิเริ่มมานแล้ว รอบค่ำ เห็นสองตัวครับ บอกปันใด ไปแล้วเนาะแก่โตใหม่เนาะ อ่ะพ่อใหญ่เราพาไปอีกแล้วมื้อนี้ มาแก่โตใหม่ แก่โตใหม่มื้อนี้สิเป็นจังไดล่ะชาติเก่าว่าอ้วยเพิ่นเว้ากันแล้วว่าเต็มตึงอยู่นี่ฮะ เต็มตึงครับ อ่ะพ่อใหญ่เราพาออกมาอีกแล้วครับพี่น้อง มาลุ้นกันเบิ่งครับมื้อนี้ ลุ้นกันอีกรอบ อ๋อ โศกสิมานหรือบ่ครับ <coughs> วางเว้นนี่พ่อใหญ่ได้หลายแห้งจนได้กู่เมื่อ กู่เมื่อเลยเอาเบิ้งรอบนี่ อ่ะ มัดคือเก่าบ่
มาทางน้ำ
ดีงามๆ ลุ้นกันเบิ้ง
ไม่โยนมาได้ ไม่ยาย
บ่เป็นหยัง บ่เห็นดอก อ๋อ <laughs> ลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้องนี่
สี่เส้นเด้อพี่น้องเด้อ
สี่เส้นครับสี่เส้น นั่งเบิ่งอยู่เทิงแล้วล่ะฮู้แล้วล่ะน้ำอยู่นี่บ่ธรรมดามื้อนี้ฮะ เอา เฮ้อ ลุ้นกันเบิ่งพี่น้อง ลุ้นกันเบิ่ง
ขามาคือขาคู่
เอา จับบ่ ต้องจับก่อนบ่ ลุ้นต่อครับพี่น้อง นี่ มาแล้ว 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 เริ่มเห็นแล้ว หนึ่งแต้มครับ มองสิเห็นแต้มที่สองมาแล้ว นี่ เอ้ย อุ้ย น้ำก็มาเพราะน้ำบาดนี่ เอา <laughs> อุ้ย เอ้ย น้ำมาบางเทื่อก็ต้องหยุดก่อนนี่สินะครับ ใหญ่แล้วก็เบิ่งบาน้ำ โอ้ ดึงขึ้นมาพ่อใหญ่ ดึงขึ้นมา เออ
สามตัว
กำลังกลางบ่นี่ สิเบิดแล้วบ่นี่ ฮอดกลางบ่เจ้านี่ นี่ อุ้ย มาเรื่อยๆครับ มาเรื่อยๆ อุ้ย นี่ ตัวใหญ่ตัวงามอีหลี 4 เซนเนาะ อุ้ย สดๆครับนี่ เบิ่งโลดนะนี่ โอ้ย ของแท้ก็มีบาดนี่ เอ้า มาอีกแล้ว <laughs> เอ้า นี่ โอ้ย โอ้ย มันสิเบิดไวแท้เด้ โอ้
นี่แต่เบิดก่อน
โอ้ย เบิดแล้วครับ
ครับ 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 ครับ
โอ้ ตอนสอนเลย ต่ออีกจักหน่อยเป็นไง ไปได้อีกจัก 2 วาเด้
โอ้
โอ้ โอ้ หมานแล้วพ่อใหญ่แล้วมื้อนี้หมานแล้ว สีดแม่ เออ โอ้ เบิ่งบรรยากาศครับ เบิ่งฮอดหัวหน้ามะลิ อ๋อ ลงมองใหญ่ไว้เด้อเนาะ โอ้ เบิ่งพ่อใหญ่แล้ว โอ้ย เออ โอ้ย คักอีหลีมื้อนี้ ของแท้เลย ต้องจังซี่แหม บรรยากาศทางนอก เอา
เป็นของใหญ่บ่
เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้พ่อใหญ่ก็ปลดปลาอยู่บัดนี้ พี่น้องฝั่งนั้น โอ้ ฝั่งเฮาแหม เว้าผิด แต่ว่าเพิ่นไปตักฝั่งนั้นซื่อๆครับ ตักซ้อนครับจุดนั้น ได้เป็นได้คือกัน
ฝั่งนั้นนะ
อ๋อ โอ้ พี่น้องฝั่งนั้นนำพร้อมเนาะ แม่นๆแหละ แต่ว่า เออ โอ้ย น้ำเริ่มมา บ่ธรรมดาครับ น้ำจุดนี้มื้อนี้ก็แห้งเรื่อยๆคือเก่า เขาก็มีการป้องกันอย่างดีครับ มีไม้นาว เสือกจองนาวนี่
เอาลงแล้วบ่
สายแน่นจองนาว
ไม้แล้ว
เออ เบิ่ง เบิ่งพ่อใหญ่เทิง พุ่นดึงขึ้นแล้วครับ พุ่นสนั่นเลยอยู่นี่ โอ้ โอ้ สี่ ห้า หก เข้าไปแล้ว โอ้ย นั่นครับ โอ้ย อุ้ย ตัวงามอีหลีเนาะ 3 เซนครึ่งบ่ของเจ้า อุ้ย พูน <laughs> โอ้ เบิ่งติ โอ้ย 10 ปลายงานนี่ โอ้ย <laughs> ยังปลายแฮงถืกเว้ย โอ้ ยังหมาน หมานรอบค่ำครับมื้อนี้ เออ พ่อใหญ่เสือยังคือลงน้ำเนาะ พร้อมเป็นจังได๋ มันบ่คักบ่ อยากเล่นน้ำ ยับลงมาเรื่อยแล้วเนาะเนี่ยเนาะ
หมานแล้วเนาะมื้อนี้เนาะหมานแน่แหละเนาะมื้อนี้เนาะ
อ้าวเบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่นโอ้ยบ่ยีเทิงเรายกขึ้นในเบิ่งแล้วบัดนี้หมานคือเก่ามื้อนี้ ยามไปวังหันประมาณ30นาทีนะยามมาอีกก็ยังถืออีก ปลาย้อนยังขึ้นมาเรื่อยๆครับทั้งเหนือเตรียมรัดเลย โอ้มันค่ำก่อน ถ้าบ่ค่ำเพิ่นก็สิใส่อีกเรื่อยๆอยู่ พิษแต่มันค่ำก่อน ค่ำแล้วก็คือต้องพ่อครับกู้ ใส่ก็ใส่มองใหญ่ไว้แบบพ่อหนามะลิ ของพ่อใหญ่เราก็สิกู้กันครับบัดนี้ น้ำก็เริ่มมาครับนี่มาเป็นบาทเป็นบาท โอ้ยปลดเป็นปลดเลยพ่อใหญ่ โอ้ยเบิ่งทางนอกพู้น ว่ามันคือน้ำทะเลคือกันแหละเนาะ บึมบึม นี่ครับนี่มันเป็นน้ำวนแบบนี้ครับ หมุนจิ๋วจิ๋วมาวนหน่อยวนใหญ่มีมาเบิด โอ้ยเบิ่งเอาครับพี่น้องโอ้ย ถือว่าย้อนใหญ่นะ โอ้ยปลาหยังเกาะเอิ้นปลาสวยหนู
ช่วยหนู
โอ้ย อ้าวหัวหน้าเพิ่นเฮ็ดอิหยังกว่านี่ สิล้มไม้นาวแล้วบาดนี้ เบิ่งการไปของเพิ่น
ไป เรือบูดบ่อยากขนาดที
ขานไปเอาลายลำเนาะ ใส่ลำนี่แหละมันจังคล่อง โอน ไปแล้วครับออกไปแล้วออกไปแล้ว
เรือเปลืองลมเดียวกับเรื่อง
ไม้พายก็หรือว่าบ่ใส่ไม้พายกำลังสิว่าบ่ใส่ไม้พาย
โอ้ย บ่ใส่
<laughs>
ฮอดลีพีอีกครับ
โอ้ โหคักอีหลีมื้อนี้เอ้า มาปลดอยู่เฮือนเลยบอกพ่อใหญ่ เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง บรรยากาศวิถีชีวิตริมแม่น้ำโขง ตอนนี้กำลัง ยามดึงขึ้นมาแล้วครับกำลังสิกู่มอง ใหญ่แล้วสิกู่มองไว้แล้วบาดนี้
ฟันปลากันครับพี่
ค่ำแล้ว ปันปลากันบ่ โอ้
พูดเรื่องเด้อพูด
<laughs> โอ้ น้ำแห้งคัก เอา เบิ่งหัวหน้ามะลิยามมองบาดนี้ ไสล่ะสาวขึ้นคือบ่ทันเห็นหยังอยู่ เห็นแล้วตัวหนึง เริ่มแล้วเริ่มมีแล้ว โอ้ เริ่มมาเรื่อยๆ แตกบึ้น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 ขึ้นแล้วครับ โอ้ย คักอีหลี เอ้ย ปลูกถ่ายไว้เข่งๆไว้ <coughs> อ๋อ โอ้ มาแล้วเมื่อไหร่ เอา โอ้ย มาแห้งก็แห้งเนาะ เป็นบาทเพิ่นเนาะ เฮ้ย
เพิ่นเพิ่นนะ
เออ
ที่มันเลย
ธรรมดาเนาะ บาทเพิ่นบาทโต โอ้ย เบิ่งน้ำครับพี่น้อง เบิ่งน้ำ โอ้ย ไหลเหนือไหลใต้ครับ บรรจบกบกัน เกิดเป็นขันเป็นขื่นใหญ่ ช่องแคบแก่งกระเบาครับจุดนี้ เสือกไม้นาวครับนี่ จองโยงใยกันไว้ อันใหญ่แล้วกู้ครับ ค่ำมานี่กู้ไว้ก่อน มื้ออื่นเช้าจังสิมาใส่ใหม่
เออ ใส่ใหม่เนาะ
เบ็ดเสร็จมื้อนี้ก็หลายโลอยู่เนาะ มื้อนี้สิคือๆอยู่ เรือก็ว่ามันกระตาเด้อครับ เรือนี่ เอียงบ่หัน น้ำไหลเข้าเกือบครึ่ง
บ่ได้ยาก
เออ
ยาก
แบบว่ามันเป็นแป้นรอยต่อเนาะ เอาใส่น้อยเดียวก็อยู่แล้วนี่ ขี้ซี่ใส่ น้ำในเรือก็มีพอสมควร ออกมาเรียบร้อยครับ ไต่ออกมา ถือว่าหมานเติบครับมื้อนี้ รอบแลงพ่อใหญ่แล้ว โอ้ย ผูกเติบอยู่ พู้นครับ ทั้งเทิง หม่องอยู่หม่องเซา ตกบ่ายมาน่ะอยู่ได้เบิดครับแถวนี้ บ่อึดแต่หม่องอยู่ พักผ่อนหย่อนใจครับ จุดท่องเที่ยวแก่งกระเบานะ วันนี้เทิงบ่ทันเข้ามาอยู่ กำลังเข้ามา บรรยากาศครับ โอ้ พี่น้องทางนั้นยังถืกเป็นถืกแล้วครับ สอนมื้อนี้ คักอีหลี โอ้ย ปลาย่อนหลายอีหลีครับปีนี้ ขึ้นมาแบบบ่หยุดบ่หย่อนเลย น้ำก็หลายครับปีนี้ น้ำอยู่สูงแฮง ปลาก็ขึ้นมาหลาย บรรยากาศ นะครับ จุดที่ผมไปหั่นแหละ หม่องน้ำมันแตกๆครับ อยู่ปลายหัวเรือ ที่ผมยามหม่องหั้นกับพ่อใหญ่ลาว เอา มื้อนี้ผมเองก็ต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ดีๆเด้อครับเด้อ ผิดพลาดจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆครับ เดี๋ยวจั่งพบพ้อกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ